สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Pinin ในช่อง Pinin Prada กันอีกแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe พี่ด้วยเนาะสำหรับใครที่มาใหม่นะคะ พี่เนี่ยทำเกี่ยวกับ college walk นะคะ ก็จะเป็น MUIC เนาะเป็นมหิดลอินเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีแบบเกี่ยวกับด้านภาษาแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ต่างๆ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ตื่นเช้ามากเลยแต่ว่าเรียนเที่ยงนะคะ พี่ตื่นประมาณ7โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ย8โมงครึ่งก็พี่มีเรียนเที่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาทำ morning routine กันค่ะว่ามีอะไรให้ทำบ้างตื่นเช้าขนาดนี้คือทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะมีอะไรทำบ้างนะคะ
เว็บไซต์ jiufuda.com แนะนำก่อนเรียนบทที่
ตอนนี้เราเรียนจีนเสร็จแล้วนะคะทุกคน นะคะ ก็ ต่อไปคิดว่าน่าจะ ทำ reflective journal ป่ะวะ ใช่ที่อาจารย์สั่งเมื่อวานนะคะ แล้วก็จริงๆมันส่งอาทิตย์หน้ามาเป็นรหัสได้ แต่ว่า ทำเลยดีกว่า โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเวลา 10 โมงแล้ว โอ้โห ผ่านไปเร็วมากนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะหาข้าวกิน นะคะ พี่ไม่ค่อยหิวนะทุกคนก็กินแค่นี้ไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวตอนเที่ยงๆแล้วพี่ค่อยออกไป หาอะไรกินข้างนอกนะคะ
หนังอะไรอย่างเงี้ยหนังเรื่องแรกที่ดูเรื่องอะไรจำได้ไหมโอ้ อันนี้จำไม่ได้ จำได้ว่าจองเราไม่ไปด้วยซ้ำมั้งสองคน สวยอะ
ตอนนี้ก็10:30แล้วนะคะทุกคนก็เร็วมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็กินขนมเสร็จแล้ว แล้วก็ระหว่างกินขนมก็ดู YouTube ไปด้วยก็เลยเสียเวลาไปนิดนึง ก็วันนี้ก็อ่านจีนไปแล้ว แล้วก็ทำการบ้านที่อาจารย์สั่งเมื่อวานไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก่อนที่จะเรียนจีน แล้วเดี๋ยวพี่จะลงไปข้างล่างเพื่อถ่าย insert คอนโดดีนะคะ ก็รีวิวคอนโดก็ลงไปแล้วนะคะ ก็ที่ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันนะคะ ก็นี่ก็คือจะลงไปถ่าย insert อันนั้นแหละเนาะแล้วเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาตัดคลิปนิดนึงต่อแล้วก็เล่น iPad แล้วนะคะ นี่ก็คือ morning routine ก็เดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า
20 minutes later.
ไปถ่าย insert เสร็จแล้วค่ะทุกคน อย่างร้อนอะข้างนอกอย่างร้อนอะแบบโอ้ยร้อนมาก โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เหลืออีก1ชั่วโมงก่อนจะเรียนนะคะ ตอนแรกพี่ตั้งใจจะตัดต่อใช่ป่ะ แต่ว่าพี่ว่ามันไม่น่าทันอะตัดต่อพี่อะตัดต่อยาวๆนานไปเลย ก็ว่าจะตัดต่อแบบเย็นนี้นะคะ แล้วก็จะลงคลิปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ว่าจะนั่งชิลนั่งอ่านจีน นั่งอ่านเยอะ นั่งอ่านภาษา นั่งอ่านไปเรื่อยๆนะคะ จะประมาณนี้ละกันเนาะ เรามานั่งอ่านดีกว่า นี่ค่ะทุกคนคือศัพท์ใหม่ 30 คำที่เราจะท่องในสัปดาห์นี้ อันนี้คืออันเก่านะคะ ก็ถ้าทุกคนดู language learning goal ของพีก็ตั้งใจจะจำ 30 ต่ออาทิตย์นะคะ 30 คำต่ออาทิตย์ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนสเปนอย่างที่บอกไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะคะ ก็เลยจะแบบแค่จำศัพท์ที่มันประโยคอะไรที่มัน greeting หรือว่าแบบประโยค basic ก็พอ ส่วนอันนี้คือจีนค่ะทุกคนก็คือจีนเนี่ยพี่อะเรียนใน YouTube นะคะ ก็คือมันจะเป็นบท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  ก็เลยจะเรียนตามนั้น ปรากฏว่าที่เรียนที่มออะค่ะ ก็คล้ายๆแบบนี้เลย ก็เหมือนได้เรียนจาก YouTube ก่อน แล้วก็มาเรียนของมอเป็นการทบทวน ก็จะจำง่ายขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็ถึงบทที่ 5 แล้วนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันอย่างจริงจังกันดีกว่านะคะ เมื่อเช้าอ่านจีนแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะอ่านเยอะกัน กินน้ำกันด้วยนะคะทุกคน จริงน่าแปลกเหมือนกันที่พี่อยู่หอแล้วพี่จะตื่นเช้ามาก แบบ7 โมงเนี่ยก็จะลุกแล้ว แต่ว่าเมื่อวานก็คือทำงานตัดต่อดึกไปนิดนึงก็เลยแบบตื่นสายเป็นแบบ8 โมงอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง แบบตื่นเช้าแล้วมันได้ทำอะไรเยอะเลย เดี๋ยวพี่จะให้มานั่งดู journal ว่าพี่ขีดอะไรบ้างวันนี้นะคะ นี่ก็คือ to do list ที่เราตั้งใจจะทำนะคะอ่ะก็เนี่ยอ่านภาษาอ่านไปแล้ว นะคะเขียนถ่าย morning routine ก็เนี่ยถ่ายแล้วนะคะ effective essay ก็ถ่ายแล้วถ่าย insert นะคะก็ถ่ายแล้ว เนี่ยทุกคนแค่ช่วงเช้าอะพี่ทำไปแล้ว4อย่างอะแล้วแบบที่เหลือก็คือแบบพอเรียนใช่ไหมเรียนเรียนเสร็จ แล้วก็เหลือแค่ตัดคลิปเขียนไดอารี่แล้วก็ลงคลิป มันแบบเหมือนได้ใช้ชีวิตคุ้มอะแบบตื่นมาทำทุกอย่างให้เสร็จตอนเช้า เพราะว่าพี่อะมานั่งดูตัวเอง productive ของพี่อะจะอยู่ที่ประมาณแบบ8โมงถึงเที่ยง8โมงถึงเที่ยงใช่ไหมคะ แล้วก็บ่ายโมงถึงแบบ6โมงอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยอยากทำอะไรแล้ว แล้วอีกทีก็จะเป็นแบบดึกเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลา productive ของพี่ของหออะกับตอนอยู่บ้านก็คือต่างกัน ถ้าอยู่บ้านก็ไม่อยากจะ productive มากเท่าไหร่ตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาจะนั่งอ่านก็จะแบบเป็นตอนแบบเกือบค่ำอะ5โมงถึงทุ่มอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านก็จะน้อยกว่าที่หอนิดนึงเพราะที่หอมันเงียบกว่านะคะ แต่ว่าเราก็ยังได้อ่านหนังสือแล้วก็ตามที่เราแบบคาดหวังไว้นะคะ ก็สนับสนุนให้ทุกคนตื่นเช้านะคะ ถึงแม้ฉันจะทำได้แค่ตอนอยู่หอ พอละ อย่างหนึ่งที่พี่พลาดในการอ่านศัพท์เยอะก็คือพี่จำศัพท์ได้นะ30คำเนี่ยจำได้ แต่พอจะเขียนอะลืมว่ามันสะกดยังไงเว้ยก็คือแบบเฮ้ยลืมไปเลยว่ามันต้องจำด้วยว่ามันสะกดยังไงอะก็คือแบบพี่พลาดมากเลยจำไปตั้งหลายคำแล้ว ตอนนี้ 11:17 นะคะพี่จะนั่งชิลแล้ว แล้วก็คลิปก็คงปิดเพียงแค่นี้ดีกว่า คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็น morning routine ที่ค่อนข้าง productive สำหรับพี่เลยทั้งเช้าเนี่ยก็คืออ่านหนังสืออะไรอย่างเดียวเลยก็เลย ไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรแบบถ่ายอะไรเยอะแยะให้ดูนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ไปดูรีวิวคอนโดก็ไปดูกันได้เลยนะคะ พี่จะทิ้งลิงก์เกี่ยวกับหออะไรอย่างเงี้ยไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถไปย้อนดูได้เผื่ออยากจะดูแบบ รีวิวคอนโดหรือว่าเข้าหอวันแรกหรืออะไรซื้อของอะไรก็ไปดูกันได้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย